รับมือกับภาษีหุ้นต่างประเทศ part ที่2นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะย้ายเงินนะครับไปลงทุนในกองทุนรวมนะครับเพราะว่าเราอยากจะเลือกหุ้นด้วยตัวเราเองอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับมาคิดก่อนนะคือตอนนี้กฎหมายมันยังไม่ได้ออกนะครับเราก็ไม่รู้ว่าการเตรียมการไปล่วงหน้าเนี่ยมันอาจจะมีบางอย่างเราก็ทำแล้วเหนื่อยฟรีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะรอให้กฎหมายออกมาก่อนนะครับซึ่งตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยพอกฎหมายออกมาแล้วนะครับมันจะมีช่วงของการรับฟังประชาชนด้วยนะครับเขาก็เอาร่างขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เราได้เข้าไปอ่านนะครับซึ่งพวกเราสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์สรรพากรนะครับดูตามนี้ได้เลยนะแล้วก็กดเข้าไปในเมนูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปแสดงความเห็นของเรานะครับเราก็สามารถเข้าไปแสดงความเห็นให้ทางสรรพากรรับรู้รับทราบได้นะครับแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเราก็ รอให้ผลมันออกมาอีกทีนึงนะครับซึ่งในประเด็นต่อไปนะเดี๋ยวผมจะมาดูว่าแล้วกรณี worst case นะครับเราจะบริหารจัดการยังไงดี